สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเส้นทางเขตอบต.บ้านดงบังบ้านดงบังจอมพระนะครับเป็นเส้นทางเข้าไปในเขตอบต.หมู่สี่บ้านดงบัง ตอนนี้น้ำได้ท่วมไหลทะลักเข้าไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนในช่วงกลางคืนประมาณสี่ทุ่มจนถึงวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ น้ำไหลเชี่ยวกราดเป็นระยะเวลาสามวันเต็มๆครับ ตอนนี้ พื้นที่บริเวณเขตนี้เป็นพื้นที่ จากเส้นทางปากทางจอมพระไปยังสาย ศรีขอรภูมิครับเป็นเส้นทางถือว่าเป็นเส้นทางหลักเส้นทางหนึ่งก็ว่าได้ได้ถูกน้ำ นะครับ ท่วมไปยังถนนซอยหน้า และรถในขณะนี้สัญจรเข้าไปด้วยความลำบากครับ ด้วยความทุลักทุเลเนื่องจากฝน กระหน่ำลงมาในช่วงสองวันที่ผ่านมาครับจนถึงวันนี้นั้นน้ำยังไม่ได้ลดเท่าที่ควรนักนะครับการสัญจรนั้นถือว่า เป็นไปด้วยความลำบากครับเป็นถนนเอ่อเป็นเขตอบต.หมู่สี่บ้านดงบัง จอมพระนะครับในขณะนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ หลากหลายพื้นที่ครับในเขตของ เทศบาลจอมพระก็ดีเขตอบต.ในเขตของจอมพระก็ดีเจอน้ำท่วมแบบนี้ นานทีจะมีหนครับที่เราจะได้เห็นสภาพน้ำท่วมแบบนี้ไม่บ่อยครั้งนักนะครับ เส้นทางหลักเส้นนี้ก็ยังคงมีรถสัญจรอยู่ตลอดเวลาทั่วไปครับ ก็เป็นเส้นทางระหว่างเส้นสายจอมพระจะมุ่งหน้าเข้าสู่ศรีขอรภูมิ ระดับน้ำก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรครับ ได้รับความเดือดร้อนค่อนข้าง น่าเป็นห่วงครับในเขตอบต.บ้านดงบังหมู่สี่จอมพระ